วันนี้คุณทิพานัน ศิริชนะ
ครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ รู้สึกได้แถลงเป็นแพ็กเกจเลยนะของขวัญจากรัฐบาลมีอะไรบ้าง นี่คุณทิพานันนะ วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับถึงของขวัญ บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีนี่พลเอกประยุทธ์นี่ ก็ห่วงใยและต้องการส่งความปรารถนาดีให้กับพี่น้องประชาชนจึงได้มอบนโยบาย ให้หน่วยงานต่างๆหามาตรการต่างๆเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อส่งมอบความสุข ให้กับประชาชนหลากหลายมาตรการนะเอาเท่าที่พอจะ สรุปได้นะคุณภาคภูมิ
ครับ
เช่น มาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ยเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมนะ ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ สองมาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดภาษีให้ได้ให้ในอัตราร้อยละสิบห้าของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างของภาษีปีหกหก สามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยบาทต่อคน เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนโดยจะได้รับเงินในเดือน มกราคมหกหก สี่สายการบินลดค่าเครื่องบินภายในประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากมาตรการปรับลดภาษี สรรพสามิตสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศ
ครับ
นี่แหละครับ อันนี้เอาคร่าวๆนะมีรายละเอียดอีกนะ
อือฮึ
เครื่องบินไอพ่นก็มีนะเอาสั้นๆตามนี้ก่อน ห้ามาตรการตรึงราคาน้ำมันทุกชนิด ตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกห้าจนถึงสามมกราคมหกหก อันที่หกนี่ให้คงราคาขายส่งราคาขายส่ง หน้าโรงกลั่น แอล พี จี ที่ สิบเก้าจุดเก้าแปด บาทต่อกิโลกรัม ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ซึ่งมีกรอบเป้าหมายให้ราคาขายปลีก แอล พี จี นี่ อยู่ที่ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
อือฮึ
บังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก นี่ เจ็ด มาตรการลดค่า ค่าโดยสารของบขส ร้อยละห้า สำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วโดยสารการเดินทางผ่านทางออนไลน์ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แปด ลดภาระค่าไฟฟ้าช่วงวิกฤตราคา ช่วงวิกฤตราคาพลังงาน ดึงราคาไฟฟ้าที่ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยไปจนถึงไตรมาสที่สองของปี หกหก เก้า มาตรการยกเว้นค่าโดยสารเมื่อกี้ผมอ่านไปแล้วนะ รถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงนะคุณภาคภูมิ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่อ่านซ้ำนะผมอ่านไปสองรอบแล้ว
อ่าฮะ
นี่นะฮะสิบมาตรการขยายเวลาการเดินรถเมล์ในเขตกรุงเทพมหานคร เส้นทางที่ผ่านสถานีจัดเคาน์ดาวน์
ครับ
เช่นสยามพารากอนไอคอนสยามเอเชียทีคถึง เวลาตีสองของวันที่หนึ่ง มกราคม สิบเอ็ดมาตรการให้บริการฟรีเรือไฟฟ้า ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาจนถึงหนึ่งมกราคม สิบสองมาตรการเปิดให้วิ่งฟรีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์เจ็ดวัน นะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สี่ มกราคม สิบสาม เข้าอุทยานแห่งชาติฟรีทั้งคนไทยและยานพาหนะ สามสิบเอ็ด ธันวาถึง หนึ่ง มกราคม สิบสี่ มาตรการช่วยลูกหนี้สำหรับลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้กับบสย ผ่อนน้อยเบาแรงลดค่างวด ผ่อนชำระเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทต่องวดสูงสุด หก งวด ที่ยื่นคำขอระหว่าง หนึ่ง หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกหก
ครับ
โอ้โหเยอะมากกันนะนี่
ใช่ใช่
โอ้มีถึง สิบแปด ข้อนะ
ครับ
อืม เอาอีกสักข้อไหมเอาข้อไหนดีนี่กยศลดหนี้ลดเบี้ยปรับลดเงินต้นขยายเวลาถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก